แอนฟิลด์ไม่ใช่ที่ที่ใครจะมาชนะได้ง่ายๆนะครับ ใช่ครับ ขนาดลิเวอร์พูลยังทำไม่ได้เลย ไม่ชนะได้บ้านมา 3 เกมติดแล้วเหลือจะเชื่อนะฮะ มีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอซันเดอร์แลนด์1-1 เชิญไปรับชมกันได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ
อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแบบเจาะลึก โดยแฟนหงส์เพื่อแฟนหงส์เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กับเกมเอง All New Suzuki Fronx The Iconic Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณ โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัว มั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่า พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.suzuki.co.th โล่งสบายสำหรับน้องชายต้องไข่ทริมเมอร์ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทริมเมอร์จากแบรนด์ไข่กูมิงด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยสำหรับน้องชายคุณ ไม่บาด ไม่คัน ไม่เป็นตอ อยากกินเพลินแต่ไม่รู้สึกผิด ต้องเมล็ดฟักทองตรามือ เพราะเขาอบ ไม่ทอด ไม่มีคอเลสเตอรอล อร่อยกรุบ มีประโยชน์พกง่าย กินได้ทุกที่ทุกเวลา จะไซส์เล็ก 25 กรัม หรือถุงใหญ่ 210 กรัม แบบซองซิปเก็บได้นาน อร่อยดี มีประโยชน์ ต้องเมล็ดฟักทองตรามือ
เจาะตลาดสาดข่าวหงส์วันนี้พบกับผมแอดมินก้อนเมฆนะครับเนื่องจากพี่เกมติดภารกิจครับไม่สามารถมาพูดถึงหลังเกมที่สุดแสนจะง่วงได้นะครับก็ถ้าวันนี้มีอะไรที่ผมทำแล้วผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับเอาละครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเกมเองทุกคนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเริ่มที่ประเด็นแรกเลยครับเกมนี้เกือบหลับครับเกมกับซันเดอร์แลนด์วันนี้ครับอาร์เนอร์ใช้ 11 ตัวจริงเกือบตามเดิมทั้งหมดโดยเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวครับประตูยังคงเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแนวรับใช้ร็อบโบแทนเคอร์เคสเซนเตอร์ฮาร์เป็นฟันไดกับกูนาเต้ครับแบ็คขวาใช้โจโกเมสแดนกลาง 3 คนเป็นแม็กอลิสเตอร์กราเฟนแบกและก็เวียครับยืนเป็นกลางรุกปีกซ้ายใช้โคดี้กักโปครับปีกขวาเป็นโดมินิกโซบอสไลน์และหน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักครับผมวันนี้ซาร่าโดน drop 2 เกมติดต่อกันครับเอาจริงๆเกมตลอดครึ่งแรกบอกได้เลยว่าจะหลับครับจะหลับจริงๆลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงแค่ 2 ครั้งครับซึ่งไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายตลอดครึ่งแรกลิเวอร์พูลพยายามล่อให้ซันเดอร์แลนด์เนี่ยเซตบอลแต่การ pressing ข้างบนก็ทำได้ไม่ดีครับในขณะที่อีซักวิ่งเวียดวิ่งและโซโบก็วิ่งแต่กักโปครับดัน drop ต่ำครับไปยืนหลังเส้นกลางสนามซะอย่างนั้นน่ะทำให้การ press ไม่ได้เป็นระบบและลดประสิทธิภาพลงไปครับครึ่งแรกจบไปแบบไม่มีอะไรให้ลุ้นครับเกมรุกไปเสียในพื้นที่สุดท้ายซะเยอะบอลแนวลึกที่เคยทำได้ดีในเกมกับเวสต์แฮมวันนี้ก็หายไปกลายเป็นบอลออกข้างเหมือนเดิมและเวียดได้บอลน้อยมากครับในครึ่งแรกครับเวียดสัมผัสบอลแค่31 ครั้งครับเป็นรองแค่อีซักแล้วก็กักโปเท่านั้นครับเริ่มมาครึ่งหลังอาร์เนอร์จัดการปรับแผนครับส่งซาร่าลงมาแล้วถอดกักโปออกพร้อมใช้เวียดในตำแหน่งตัวรุกทางด้านซ้ายเพื่อที่จะเพิ่มพลังงานในแดนกลางโดยการขยับโซบอสไลน์ขึ้นไปยืนตรงกลางครับและวิธีการยืนของเวียดก็แตกต่างจากกักโปครับก็คือเวียดยืนสูงเป็นตัวรุกปกติอะก็เลยสงสัยครับว่าทำไมในครึ่งแรกเนี่ยกักโปถึงได้ยืนต่ำขนาดนั้นครับผมในจังหวะที่ทีมเนี่ยมีการพยายาม pressing สุดท้ายการ pressing มันก็เลยไม่ได้ผลมากเท่าไหร่ในครึ่งแรกนะแต่ว่า ความผิดพลาดในแนวรับก็เกิดขึ้นครับเมื่อฟันไดตัดบอลได้และจะจ่ายขึ้นหน้าครับจ่ายแรงเกินไปครับแม็กก้าเนี่ยพลิกไปเอาบอลไม่ทันบอลเข้าทางเลเฟครับแนวรุกของซันเดอร์แลนด์แล้วไหลต่อให้ทางด้านของทาวบี้จี้เข้ามานิดนึงก่อนจะยิงไกลบอลฉลับฟันไดเข้าประตูไปให้ซันเดอร์แลนด์นำ 1-0 ลูกนี้ฟันไดรับจบครับพลาดเต็มๆครับตั้งแต่จ่ายบอลเสียแล้วนะครับส่วนลูกฉลับก็เป็นผลต่อเนื่องกันไปครับบอลฉลับตูดครับตูดใหญ่นะฮะฟันไดหนักตูดจริงๆครับช่วงหลังๆนะครับลิเวอร์พูลครับผมบุกหนักครับแต่บอลออกข้างดันไม่มีประโยชน์ครับมาได้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อบอลตามช่องทำงานครับโจนจ่ายให้เวียนหลุดเข้าไปล็อกหลบก่อนยิงฉลับกองหลังมูเกเล่เข้าประตูไปเป็นลูกตีเสมอซึ่งลูกนี้พรีเมียร์ลีกให้เป็นบอลทำเข้าประตูตัวเองของมูเกเล่ครับก็ น่าเสียดายครับเวียดยังไม่ได้ประตูแรกกับลิเวอร์พูลนะครับสุดท้ายครับนาทีที่เหลือครับลิเวอร์พูลบุกหนักมากครับโยนซ้ายทีขวาทีเตะมุมอีก7ครั้งมาเข้าเป้าครั้งท้ายๆครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากมียิงไกลมีได้สับไกลครับแต่ว่าก็คุมบอลไม่ได้จบเกมเสมอไป 1-1 นี่ถือว่ายังดีนะครับที่เสมอเพราะท้ายเกมเนี่ยก็เกือบโดนเหมือนกันและอาร์เนอร์ครับควรไปกราบขอบคุณเคียซ่าครับถือธูปเทียนเนี่ยไปขอขมาเคียซ่าเลยที่ลงไปบล็อกลูกนั้นทันไม่งั้นบางทีเกมนี้อาร์เนอร์เก้าอี้ร้อนกว่าเดิมครับประเด็นที่2ครับเกมรุกตัวยูครับวันนี้เกมของลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีตัวรุกเป็นโดมินิกโซโบสไลโคดี้กาโปอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็ฟลอเรียนเวียครับและมีคู่กลางอย่างกราฟกับแมกกาคอยทำเกมซึ่งผลงานเกมนี้มันแตกต่างจากเกมที่แล้วกับเวสต์แฮมอย่างสิ้นเชิงครับระบบการเล่นก็ดูเปลี่ยนไปครับและการเข้าทำก็ดูกลายเป็นคนละทีมกับเกมที่แล้วเลยก่อนอื่นครับเราต้องยอมรับว่าซันเดอร์แลนด์ฟอร์มดีกว่าเวสต์แฮมเยอะมากครับพวกเขารับกันเป็นระบบเล่นกันอย่างเป็นระเบียบเล่นเกมรับอย่างอดทนและใช้โอกาสที่มีได้ไม่สิ้นเปลืองนี่คือสิ่งที่ซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาลนี้เป็นครับในขณะที่ลิเวอร์พูลครับในเกมนี้เล่นได้อืดมากๆเกมรุกไม่รู้จะอืดไปไหนครับการเข้าทำที่ฉับไวหายไปในเกมวันนี้ครับกลายเป็นว่ากว่าจะได้เข้าทำแต่ละทีบอลต้องโยกซ้ายโยกขวาซึ่งเป็นการพยายามโยกเกมรับให้ขยับตามเพื่อหาช่องแต่ว่าวันนี้ปีกไม่สามารถทำงานได้เลยครับการโดน1-1กับเกมรับมีหลายจังหวะที่สามารถทำได้นะครับมีพื้นที่ด้านข้างเยอะแต่ว่าปีกลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สามารถใช้ความได้เปรียบตรงนั้นได้เลยสักครั้งเดียวครับการเลี้ยงบอลวันนี้ของลิเวอร์พูลครับสำเร็จแค่3ครั้งเท่านั้นครับจากทั้งทีมนะเลี้ยงบอลสำเร็จแค่3ครั้งโดยซาร่ากับกักโปเลี้ยงไม่ผ่านใครเลยสักครั้งเดียวครับสุดท้ายพอปีกใช้งานไม่ได้ครับต่อมาก็ต้องเป็นการครอสซึ่งไม่มีครั้งไหนเลยที่ครอสเข้าเป้าหรือได้ลุ้นครับการครอสเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยได้ลุ้นน้อยมากๆครับเพราะอีซักโดนประกบ2ตัวแถมยังไม่มีตัววิ่งสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษอีกกลายเป็นว่ากองหลังของเขาแค่2คนก็เอาอยู่แล้วครับไหนจะตัวอีซักเองครับที่เกมนี้ไม่มีการลงมาเชื่อมเกมสวยๆเลยสักนิดเดียวครับทำให้เกมรับของอีกฝั่งไม่ต้องขยับตัวหรือพะวงกับการเคลื่อนที่ของอีซักเพราะอีซักไม่ได้ขยับเยอะขนาดนั้นครับอีซักวันนี้สัมผัสบอลตลอดเกมแค่14ครั้งเท่านั้นนะและครึ่งหลังครับโดนบอลแค่4ครั้งหายไปจากเกมอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่าได้อยู่ในสนาม86นาทีครับจะบอกว่าเพื่อนครอสไม่แม่นก็ยังไงอยู่เพราะเจ้าตัวก็ไม่ได้หาช่องได้ดีมากครับหรือวิ่งตัดโฉบมาอะไรสักเท่าไหร่ดึงตัวประกบก็ไม่ได้เกมรับของซันเดอร์แลนด์ก็เล่นแค่ยืนโซนเฉยๆก็จบแล้วการวิ่งทำทางของทั้งทีมครับดูจะยังไม่สอดคล้องกันสักเท่าไหร่มันทำให้การออกบอลของบรรดาตัวสร้างสรรค์เกมเนี่ยก็ทำไม่ได้เพราะว่าในกรอบเขตโทษครับตัวรุกไม่ได้ขยับมากสักเท่าไหร่และตัวสร้างสรรค์จากด้านข้างก็ไม่ได้สร้าง space หรือท้าดวลกับกองหลังแล้วชนะเลยสักครั้งเดียว มันยิ่งทำให้การสร้างเกมรุกเนี่ยห่วยแตกเข้าไปอีกครับ เรียกได้ว่าเกมนี้โชคดีครับที่มายิงประตูตีเสมอได้จากความพยายามของเวียตที่พอบอลอยู่ที่เจ้าตัวแล้วเนี่ยชัดเจนว่ามันอันตรายครับ ก็หวังว่าน่าจะเห็นได้แล้วว่าฝากบอลไว้ที่ใครแล้วเกมรุกมันจะคาดหวังได้ และน่าจะปรับตามนั้นสักทีครับ ไม่ใช่จ่ายไปมาเป็นตัวยูแล้วบอลก็ไม่มีอะไรทั้งเกมครับ และต่อให้ฟอร์มของทีมลิเวอร์พูลจะไม่ดีขนาดไหนนะครับ แต่วันนี้เราก็ยังมีสิ่งดีๆมานำเสนอทุกคนเหมือนเดิมครับ กับนี่เลยครับผม เครื่องเล็มขนน้องชายไข่ Grooming ที่จะทำให้น้องชายของคุณนะครับสะอาดโล่งสบายไม่รุงรังครับ ด้วยนวัตกรรม Safe Tech ครับอ่อนโยนต่อน้องชายไม่บาดไม่คันครับ ใช้เสร็จล้างน้ำได้เลยกันน้ำ 100%ครับผมไข่ Grooming นะครับไม่มีตัวแทนจำหน่ายครับตอนนี้เขามีกล่องใหม่ครับถ้าเกิดอยากได้ของแท้เนี่ยกดที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะครับและนอกจากไข่ Grooming แล้วครับเขายังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ครับผมไข่ Cleanser ครับผลิตภัณฑ์ล้างน้องชายนะครับที่ใช้แล้วเนี่ยจะรู้สึกต่างกับสบู่ทั่วไปอย่างมากครับสะอาดล้ำลึกลดการสะสมของแบคทีเรียลดต้นตอของการเกิดกลิ่นทำให้ไข่รู้สึกเย็นสบายครับมี2สูตรให้ไปเลือกกันนะครับก็ไปดูได้เลยครับที่ลิงก์ด้านล่างถ้าเกิดสนใจผมปักลิงก์ไว้ให้แล้วครับวันนี้เขามีราคาพิเศษด้วยอย่าลืมไปดูกันนะครับนอกจากไข่ Grooming ครับแล้วก็ยังมีนี่ครับ Suzuki Fronx ครับกับข้อเสนอสุดพิเศษครับ Suzuki มอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มรับ Motor Expo 2025 เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้รับโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki Fronx Maintenance Package นานถึง 7 ปีในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมรับดอกเบี้ย 1.99% ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th ครับ Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับก็ไปลองไปดูกันได้นะครับถ้าใครสนใจออกรถใหม่ก็ขอแนะนำ Suzuki Fronx นะครับและถ้าใครอยากได้ขนมกินเวลาดูบอลครับขอแนะนำนี่เลยครับเมล็ดฟักทองตรามือครับเมล็ดฟักทองแบบกระเทาะเปลือกครับผมก็เรียกได้ว่ากินได้ไม่อ้วนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ใช้การทอดครับแต่เขาใช้การอบครับอร่อยเพลินได้ประโยชน์แถมไม่รู้สึกผิดไม่มีคอเลสเตอรอลครับทานได้ทันทีพกไปกินได้ทุกที่ทุกเวลาทุกโอกาสมีขนาด25 กรัมและ210 กรัมนะครับผมก็ไปดูกันได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับหรือสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ครับอันนี้อร่อยจริงครับถ้าใครเป็นสายจุบจิบเนี่ยจะชอบแน่นอนครับสำหรับเมล็ดฟักทองตรามือนะครับประเด็นที่3ครับไร้ซึ่งพลังงานรีจิส เลอบีครับผู้จัดการทีมของซันเดอร์แลนด์กล่าวหลังเกมที่บุกมาเสมอลิเวอร์พูลได้ที่แอนฟิลด์แบบชิวๆว่าเราเองก็ค่อนข้างแปลกใจที่มีทั้งเวลาและพื้นที่ให้ขึ้นเกมอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่คิดว่าเราจะยืนในระดับนั้นเราพูดถึงพื้นที่ในแดนสุดท้ายและวิธีรบกวนแนวรับของพวกเขาไว้แล้วเราก็คาดไว้เหมือนกันว่าซาร่าน่าจะลงมาและเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังดังนั้นเราจึงเตรียมการรับมือเอาไว้ทั้งหมดนี่คือคำสัมภาษณ์ของผู้จัดการทีมคู่แข่งที่ออกมาพูดประโยคนึงครับแล้วมันตังหงิดขึ้นมาในใจว่าแปลกใจที่มีทั้งเวลาและพื้นที่ให้ได้ขึ้นเกม ใช่ครับ ผู้จัดการทีมซันเดอร์แลนด์ยังรู้สึกเลยว่าพวกเขาได้ขึ้นเกมแบบง่ายๆแบบสบายๆคำถามคือเพราะอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นลิเวอร์พูลชุดนี้ครับเหมือนขาดพลังงานไปครับโดยเฉพาะพลังงานในการ pressing แดนบน และตรงกลางที่ pressing กันอย่างเป็นระบบย้ำนะครับว่า press อย่างเป็นระบบในเกมนี้เรา press สำเร็จแค่ไม่กี่ครั้งครับมีตัดบอลตรงกลางสนามได้บุกบ้างอะไรบ้างนี่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่เราเคยเป็นครับลิเวอร์พูลแบบเก่าคือ pressing เอาบอลกลับมาครองให้เร็วที่สุดและใช้จังหวะแบบนั้นโจมตีแนวรับของคู่แข่งที่ยังเซตตัวไม่เสร็จเพราะว่าโดนตัดบอลได้นี่คือสิ่งที่เราเคยเป็นครับลองหันไปดูการ pressing เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับลิเวอร์พูลจะใช้เป็นทางด้านของดิอาซกับโซโบที่เล่นตรงกลางคู่กัน pressing คู่เซนเตอร์และแนวรับโดยมีตัวด้านซ้ายกับตัวด้านขวาดันขึ้นมาครับเพื่อที่จะพยายามดักตัดบอลนั่นคือการ pressing เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ฤดูกาลนี้ครับอย่างเกมเมื่อคืนอีซักพยายาม press แต่ทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ด้วยสภาพความฟิตเวียตก็วิ่งตีคู่กับอีซักซึ่งเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วโซโบก็ดันขึ้นมาทางด้านขวาแต่ว่าทางฝั่งซ้ายครับพื้นที่ฝั่งซ้ายกลับโล่งหลายต่อหลายครั้งเพราะกักโปไม่ได้ press ตามเพื่อนขึ้นมาพอครึ่งหลังเอากักโปออกการ pressing ก็ดีขึ้นครองบอลได้ดีขึ้นแต่เกมรุกและการสร้างสรรค์ดันทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่จังหวะความทุ่มเทการเข้าปะทะการเล่นแบบดุดันมันหายไปหมดเลยคนที่ทุ่มเทก็มีให้เห็นอย่างโซโบสไลหรือโจนที่พยายามเหลือเกินครับแต่คนที่มันไม่เอาอะไรแล้วมันก็มีให้เห็นในสนามเหมือนกันครับฟุตบอลครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีเท้าครับมันเป็นเรื่องของใจด้วยเป็นเรื่องของความทุ่มเทต่อให้คุณเก่งแค่ไหนแต่ไม่ทุ่มเทไม่อยากชนะแล้วมันจะไปประสบความสำเร็จได้ยังไงครับลิเวอร์พูลของเราครับคือทีมที่ต้องวิ่งจนวินาทีสุดท้ายไม่ใช่ยืนดูเพื่อนวิ่งแบบนั้นมันไม่ใช่ลิเวอร์พูลมันไม่ใช่ทีมที่เราต้องการเลยสักนิดเดียวประเด็นที่4ครับเกมชี้ชะตา แม้จะมีการออกข่าวมาตลอดว่าอาร์เนอร์ชล็อตจะยังไม่โดนปลดง่ายๆแต่ก็มีบางกระแสข่าวออกมาว่าอาร์เนอร์จะได้โอกาสอีก3เกมคือเกมกับเวสต์แฮมซันเดอร์แลนด์และลีดยูไนเต็ดซึ่งว่ากันตามตรงครับด้วยชื่อชั้นมันไม่ควรมีเกมไหนที่เราไม่ควรได้3แต้มแต่ตอนนี้ผ่านไป2เกมเราได้มาแค่4แต้มเท่านั้นจากการชนะค้อนที่ไม่เอาอะไรแล้วและพอมาเจอทีมฟอร์มดีอย่างซันเดอร์แลนด์ก็ทำได้แค่เสมอทั้งที่เตะในแอนฟิลด์เพราะฉะนั้นเกมหน้าถ้าเป็นไปตามข่าวลือที่จะให้โอกาสอีกแค่3เกมนั่นหมายความว่าเกมกับลีดครับจะเป็นการตัดสินอนาคตของอาร์เนอร์ว่าจะอยู่หรือไปว่ากันตามตรงนะครับถ้าเกมกับลีดได้แค่1แต้มก็ควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้วครับว่า3เกม5แต้มกับทีมน้องใหม่2ทีมและทีมลุ้นตกชั้น1ทีมเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยสักนิดเดียวครับผ่านมา2เกมครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะมีข้อดีแค่อย่างเดียวคือการที่เวียตมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นและสามารถทำในสิ่งที่เราในฐานะแฟนบอลพอจะคาดหวังจากเขาได้มีการพยายามทำเกมรุกมีช็อตสวยๆให้เห็นนั่นคือข้อดีที่ผ่านมาแต่ที่เหลืออาร์เนอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนทีมเลยสักนิดเดียวครับการเล่นเกมรุกครับเมื่อเจอทีมที่เล่น low block ดีๆเนี่ยก็ยังเคาะกันนอกกรอบเขตโทษเป็นตัวยูเหมือนเดิมไม่มีการสร้างสรรค์ไม่มีการทำอะไรให้แปลกใหม่ครอสบอลไม่ได้ลุ้นและการเปลี่ยนตัวก็ยังเหมือนเดิมส่งตัวรุกลงไปเยอะๆในขณะที่วิธีการมันไม่เปลี่ยนแปลงมันไม่มีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปสักนิดเดียวครับนักเตะบางคนทุ่มเทแทบตายก็ไม่อาจชนะใจอาร์เนอร์ได้ครับการเปลี่ยนตัวก็ช้ามากเห็นกันชัดว่าอีซักในเกมนี้เล่นไม่ดีเลยตลอดครึ่งหลังแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมแต่ได้อยู่ในสนามจนถึงนาทีที่86และกว่าที่เอกิติเก้จะได้ลงสนามก็ปาไปนาทีที่70กว่าๆครับหลังจากที่ทีมเนี่ยโดนนำไปแล้วคำถามคือคุณคิดว่าพวกเขาเป็นนักเตะมหัศจรรย์ที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นแต่พอลงเล่นแล้วจะสร้างผลงานแบบสุดยอดได้ตลอดหรือยังไงครับอีซักเกมที่แล้วนอกจากลูกยิงก็ไม่มีอะไร เกมนี้พอไม่มีโอกาสโดนประกบตายก็หายไปจากเกม บอลโยนมาข้างหน้าไม่มีช็อตไหนที่เก็บบอลได้เลย แต่ก็ได้รับโอกาสก่อนเอกิติเก้ที่ฟิตกว่า สมบูรณ์กว่า และผลงานก็ดีกว่าด้วย ตอนเอกิติเก้ฟอร์มดีๆ คุณไป drop เขาจนผลงาน drop ลง มันใช่สิ่งที่ควรทำหรือไม่นะครับ รอดูครับว่าเกมหน้าอาร์เนอร์จะจัดตัวแบบไหน ใครควรจะได้รับโอกาส เพราะลีดครับเป็นบอลไม่กลัวใคร พวกเขาวิ่งใส่แน่ๆครับและในบ้านเมื่อคืนพวกเขาเพิ่งชนะเชลซีมา รอดูกันว่าเกมหน้าจะเป็นยังไง ถ้าผลงานออกมาไม่ดีบอกเลยว่างานนี้เก้าอี้ของอาร์เนอร์ร้อนเป็นไฟแน่นอนครับ และดีไม่ดีมันอาจจะร้อนเป็นไฟตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ได้นะ ถ้าลูกนั้นเนี่ย เคียซ่าไม่วิ่งลงมาช่วยทีม อย่างที่บอกไปครับอาร์เนอร์ต้องไปกราบขอบคุณเคียซ่าครับสำหรับช็อตนั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยสถานการณ์ของคุณแย่กว่านี้แน่นอนอาร์เนอร์ และนี่คือทั้งหมดของเจาะตลาดสาขาหงในเกมนี้ครับ ถ้ามีอะไรที่ผมทำแล้วผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เกมเองและทีมงานทุกคนด้วย วันนี้ผมแอดมินก้อนเมฆขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแบบเจาะลึกโดยแฟนหงส์เพื่อแฟนหงส์เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กับเกมเอง